นะหลังจากที่ เราก็ได้งัดเอาเสื้อหนาวมาใส่กันเนี่ยนะ
ครับผม
ครับ
หลายวันแล้วนะครับอากาศเย็นมากนะฮะ กรุงเทพมหานครเนี่ยต่ำสุดเนี่ยช่วงเช้าๆเนี่ยถึง 17-18 นะใช่ไหม
ครับผมอืม
18 ครับ
ส่วนยอดดอยไม่ต้องพูดถึงฮะ
โอ้โห
ครับ
8-9 นะมีน้ำค้างแข็ง
อืม
นะแม่คะนิ้งเนี่ยนะฮะเรียกว่าเต็มไปหมดเลยนะฮะคุณโน้ตไปที่สังขบุรีที่เมืองกาญเป็นไงครับ
ใช่ครับ ใช่ครับก็ ช่วงเช้ากับช่วงกลางคืนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ14-15องศา
ครับ
อืม
ครับผมก็บรรยากาศหนาวมาก
อืม
อันนี้เนี่ยคือบรรยากาศสดที่ผมไปเลย
อื
คือเช้าเช้านี่หนาวมากมีหมอก
ม
หมอกสวยมาก
ไอ้นั่นสะพานมอญหรือเปล่าคุณ
ครับ
ใช่ครับผมสะพานมอญนี่ใช่
โน้ตอ๋ออ๋อนี่นะโอเค
นี่ฮะคือคนเนี่ยที่เขาไปตรงนั้นเนี่ยนะเขาก็ที่สังขะเนี่ยเขาก็อยากจะไปขึ้นสะพานมอญช่วงเช้า
ครับ ใช่ช่วงเช้าต้องไปใส่บาตร
ใช่ ใส่บาตรใส่บาตร
ครับผม
เนี่ยมันก็เลยทำให้คนเยอะ
ครับ
นี่ฮะแต่ก็สวยงามมากนะบรรยากาศนะฮะคุณโน้ต
แล้วช่วงนี้คือพูดอันนี้ต้องบอกเลยครับว่าที่พักเต็มหมดแล้วถึงปีใหม่เลย
อื
ครับผม
อากาศดี
ใช่อากาศดีมาก
ม
ช่วงเช้าเนี่ยคนจะไปใส่บาตรฝั่งมอญก็จะเป็นเข้าแถวใส่บาตรกัน
ครับ
คืออุณหภูมิเนี่ยอย่างเมื่อวานที่ผมอยู่เนี่ย14องศาเนี่ยคือหนาวมาก
ครับ
ผมนอนในที่พักเนี่ยต้องปิดแอร์ปิดพัดลมเพราะหนาวจริงๆ
ครับ
ครับผม
เนี่ยฮะดูบรรยากาศของการเดินขึ้นสะพานมอญเนี่ย
ครับ
แหมผมก็กังวลเหมือนกันนะคนเยอะ
อืม
ไม่เขาทำมั่นคงแข็งแรงคุณไม่ต้องห่วงเมื่อก่อนหน้านี้มันเคยพังไปรอบนึงใช่ไหมแล้วก็ที่โดนน้ำโดนอะไรซัดมาเนี่ยแต่ก็ทำแข็งแรงแล้ว
ครับใช่ ครับ อืม อันนี้
ก็คือข้างหน้าเนี่ยก็ข้างบนเนี่ยดูเหมือนเป็นไม้นะแต่ข้างล่างก็น่าจะเป็นลงเข็มลงอะไรที่แข็ง
แข็งแล้ว ครับผม อืมเขา
อ่า
แรงนะ
ทำไม่ต้องห่วง
ครับแล้วก็
อืม
คือในส่วนของกลางวันเนี่ยจะอยู่ไม่เกิน24องศาครับผมก็สบายสบาย
โอ้ก็ยังสบายๆ นะครับ
ครับ
นะฮะในส่วนของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเขาพยากรณ์อากาศนะครับคุณโน้ตครับนะครับ
ครับก็คือเบื้องต้นเนี่ย คือระบุไว้ว่าปีนี้เนี่ยคือจากพี่พยากรณ์เนี่ยจะอยากหนาวยาวนานถึงกุมภาพันธ์ปี 2563
อืม
แต่ว่าอุณหภูมิเนี่ยอาจจะไม่ได้หนาวถึงขนาดนี้นะฮะก็คืออาจจะแบบ สูงขึ้นนิดหน่อยแต่ว่าถือว่าเย็นเย็นต่อเนื่องถึงปีหน้าเนี่ยแหละครับ
ก็ยาวนานเลยนะ
ใช่ใช่
อืม
ส่วน พยากรณ์อากาศเนี่ยปัจจุบันเนี่ยวันนี้เนี่ยก็คือ ไทยตอนบนเนี่ยจะมีอากาศหนาวเย็นกับมีลมแรงภาคเหนือเนี่ยอุณหภูมิจะลดลงประมาณ1-2องศาเซลเซียสส่วนตอนกลางวันเนี่ยท้องฟ้าโปร่งจะมีแดดจัด
ครับ
ส่วนบริเวณราบพื้นที่ราบนะในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด5-15องศาเซลเซียส
ครับ
ส่วนยอดดอยและยอดภูเนี่ยจะมีอากาศหนาวจัดแล้วก็มีน้ำแข็งน้ำค้างแข็งก็คือแม่คะนิ้งเนี่ย
ครับ ครับ
บางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ที่ประมาณ1-8องศา
ครับ
ส่วนภาคกลาง
โอ้โห1 ถึง 8 องศานะ
ใช่
ใช่ใช่
โอ้โ
ใช่
ใช่
ห
ก็มันอยู่บนดอยอะไรประมาณ
ภาคใช่
นี่ฮะ
นั้น
ครับ
นี่ฮะน้ำค้างแข็ง
ใช่อันนี้คือ ที่จังหวัดเลยก็เป็นน้ำแข็งแข็งตอนนี้ใช่
เหมยขาบเหมยขาบ
เหมยขาบ
เหมยขาบดีกว่า
ครับ
พูดเนี่ยมันชัดเจนนะน้ำค้างแข็ง
เออเหมยขาบ
ครับ
นี่ฮะโอ้โห
ใช่คือตอนเนี้ยนครพนมเนี่ยก็เขาบอกว่าทุบสถิติอากาศหนาวสุดในรอบ20ปีด้วยนะครับ
นครพนมหนาวสุดนะ
อ๋อกลายเป็น
เพราะว่า
อ่า
นครพนมเหรอเอ้า
ใช่นครพนมเพราะว่าอากาศต่ำสุดเนี่ยอุณหภูมิต่ำสุดเนี่ย1.8 องศาเซลเซียส
โอ้โห
ใช่ ส่วนที่จังหวัดเลยเนี่ยในภาพเนี่ยคือที่จังหวัดเลยใช่คือที่ผาเป้าเนี่ยผาแดงหรือเทือกเขาภูพานน้อยเนี่ยในอำเภอนาแกอันนี้นี่จังหวัดพูดอันนี้คือนครพนม
ที่เลยใช่ไหมฮะ ครับ
ครับผม
ที่อำเภอนาแกเนี่ย
อ๋อครับ
จะคนนี่จะขึ้นไปชมพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตก
อืม
ครับผมส่วนที่จังหวัดเลยเนี่ย ปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งเนี่ยเกิดขึ้นเป็นวันที่3แล้ว
ครับ
ก็อุณหภูมิตอนนี้ที่เลยเนี่ยที่ยอดภูนะฮะที่ภูกระดึงกับภูเรือเนี่ยติด-1 องศาตอนนี้ใช่ครับ
ติดลบแล้วนะคุณกบ
โอ้โห
ติด-1นะ
ครับ
โอ้โห
โอ้โหน่าไปใช่ไหม
ส่วนที่
น่าไปน่าไป
ใช่ ที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยที่ห้วยน้ำดังเนี่ยที่คนนิยมไปดู
<laughs> อ่าห้วยน้ำดังนี่
ไปกางเต็นท์ไปดูทะเลหมอกเนี่ยกับยอดดอยอินทนนท์เนี่ยอยู่ที่1 องศาเซลเซียสตอนนี้ครับผม
ผมก็ไม่เคยไปนะ
เนี่ยนะแม่ห้วย
ที่
แม่น้ำดังครับ
คือเคยไปพวกนี้แต่ไม่เคยไปช่วงที่มันหนาวถึง
ห้วยน้ำดัง
อ๋
1 องศาเนี่ย
ครับ
อ
ผมอยากรู้ว่าเขาอาบน้ำกันไหมเนี่ยคนที่ไปอ่ะคุณโน้ต
โอ้โห น่าจะไม่ได้อาบนะครับ
เหรอ
นี่ถามผมนี่ผม
เพราะว่า
ทำไมฮะ
เคยไปภูชี้ฟ้ามาที่
ครับ
ฮะ
เชียงรายเนี่ย
ครับ
อืม
แล้วปรากฏว่าก็ไปอยู่รีสอร์ทมันก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นเหมือนไหม้อะ
ครับ ครับ
ผมเอาน้ำในถังที่เขาแช่เนี่ย
อ่า
ตากล่าเลยตอนนั้นอุณหภูมิมันสักประมาณ 3 หรือ
อืม
2 องศานะ
อืม
ทำไมฮะ
โอ้โห หัวแข็งเลยแล้วกลายเป็นคนหัวแข็งมาจนถึงทุกวันเนี้ย
ครับ
พี่เอาชีวิตไปเสี่ยงกับน้ำเย็นๆได้ด้วยเหรอ
ไม่ไม่ผมแต่ตอนนั้นไปทั้งครอบครัวเราเหมารถตู้กันไปไงไปผมไป7
ครับอืม
วันนะผมไปเชียงรายเชียงใหม่ไป
อืม
เออเออเออ
วัดร่องขุ่นไปอะไรหมดนะ
อืม
อากาศหนาวๆเนี่ยคุณต้องไป
ครับ ครับ
อืม
ภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยเป็นช่วงที่อากาศหนาวคุณต้องไปแ
ใช่ ใช่
ครับ
ต่ว่าภาคใต้เนี่ยมันจะลำบากนิดเพราะคลื่นลมมันจะแรง
ใช่ช่วงนี้จะมีฝนจะมีคลื่นลมอะไรประมาณนะ
อืม
ใช่
ครับ
อืมนะ
คืออย่างที่พี่แซนเนี่ยอาบน้ำเนี่ยพออาบเสร็จแล้วจะสบายนะจะสบายคือจะไม่หนาวจะไม่
สบาย อืม
อืม
หนาวขนาดแบบนั้น
แล้วคุณโน้ตอาบไหมฮะ
ก็อาบครับแต่ผมจะอาบน้ำร้อนนะน้ำอุ่น <laughs> เขาจะ
เออ
เหรอ
มีเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่
ไม่คุณเห็นพวกคนรัสเซียไหมเวลาเป็นน้ำ
ครับ
อากาศเย็นๆนะมีน้ำแข็งก็ลงไปอาบน้ำแข็งอะนะผม
ครับ
อืม
อืม
เนี่ยเลียนแบบคนรัสเซียเลย
ครับ
อ๋อชอบรัสเซีย
เออ ใช่ครับไม่ใช่
ครับ นะฮะอ้าวโอเค